สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนก็มาถึงแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการทดลองนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในช่วงภาวะโควิดนี้นะครับ เราก็คงอาจจะยังมาทดลองที่โรงเรียนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถมาทดลองที่โรงเรียนได้ก็จะดีมากนะครับ ได้ฝึกใช้อุปกรณ์ ครูก็เอาทำเป็นคลิป โดยอนุมานว่าสมมุติว่าเรายังมาโรงเรียนไม่ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามาได้เราก็มาฝึกใช้กันโดยตรงนะครับ ตรงนี้เราเอาแบบคลิปไปก่อนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับการทดลองที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องการหาความหนาแน่นนะครับของท่อ พี วี ซี นะครับ โดยการทดลองนี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะในสิ่งที่เรียนมาแล้วในเรื่องของเครื่องมือวัดนะครับ เรื่องของหน่วย เครื่องมือวัดแบบสเกลแบบดิจิตอล เรื่องของหน่วย หน่วยฐาน หน่วยอนุพันธ์ คำอุปสรรค เรื่องของวิธีการวัดนะครับ ด้วยเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ นะครับ เรื่องของเลขนัยสำคัญ แล้วก็ความคลาดเคลื่อนเลยนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อหาความหนาแน่นของท่อ พี วี ซี แล้วก็ระบุความคลาดเคลื่อนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ เครื่องชั่งหนึ่งเครื่อง แล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับ ทฤษฎีที่ใช้นะครับที่เสริมมาให้ที่นักเรียนต้องทราบเพิ่มเติมอีกคือความหนาแน่นหรือตัวโรนะครับ มาจากคำว่า density ตัวนี้คือตัวโรนะฮะ ถ้าเป็นการเขียนนะครับนี่บรรทัด นักเรียนเขียนอย่างนี้นะฮะ หางยาวๆเอียงๆมา แล้วก็ม้วนเข้าไปนะครับ ตัวนี้คือตัวโร รอเรือสโอรอริง ตัวโรแทนความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นมีค่าเท่ากับ M ต่อ V หรือมวลหารด้วยปริมาตรนะครับ M คือมวล V คือปริมาตรเนาะ น่าจะเคยเรียนมาแล้วตอนม.ต้นนะครับ สำหรับวิธีการทดลองนะครับ ก็จะให้ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ วัดความยาว นะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก เส้นผ่าศูนย์กลางภายในของท่อ พี วี ซี สามครั้งนะครับ ให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าครูมีท่อ พี วี ซี อยู่ ท่อ พี วี ซี เนี่ย มันก็จะมี ความหนาของมันใช่ไหมฮะ อันนี้ครูวาดให้เห็นไส้ด้านในด้วยนะครับ การวัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกก็คือวัดจากขอบนี้มาขอบนี้นะครับ การวัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในคือขอบนี้มาขอบนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์สามารถวัดได้ใช่ไหมครับ โดยใช้ปากวัดนอกกับปากวัดในนะครับ วัดซ้ำสามครั้งนะครับ และก็วัด ความยาวของ ตรงนี้นะครับ ความยาว อาจจะเป็น L หรือ H ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น R เล็ก ตรงนี้จากนี่มานี่เป็น R ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกภายในแล้วก็ความยาวนะครับ โดยทำการวัดซ้ำสามครั้งนะครับ จากนั้นเราก็นำเครื่องชั่งนะครับ มาชั่งมวลของท่อ พี วี ซี ก็คือท่อตัวนี้ ไปชั่งห้าครั้งนะครับ นำข้อมูลที่ได้ นะครับมาวิเคราะห์นะครับ อ่า อ่าเราก็จะได้ความยาวนะครับ วัดสามครั้งนะครับ ความยาวคือตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกภายในอ่านี่ใช้ตัว D เอา R เป็นรัศมีเนาะใช้ D ดีกว่า diameter D ใหญ่กับ D เล็กอ่า เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน นะครับอ่าวัดมวลอ่าในนี้บอก อ่าเป็นสามครั้งแล้วกันจะได้ตรงกับตารางนะวัดมวลซ้ำสามครั้งนะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ยหรือ x bar นะครับก็นำบวกกันหารสามเนาะในแต่ละแถวมานะครับ ความคลาดเคลื่อนนะครับก็เอาค่าสูงสุดลบต่ำสุดหารสองนะครับความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือวัดถ้าเราใช้เวอร์เนียคาลิปเปอร์ นะครับชนิด ห้าสิบขีดนะครับก็คือความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เซนติเมตรคลาดเคลื่อนทั้งขึ้นและลงก็เป็นบวกลบนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่ะ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ครูใส่ศูนย์เกินแล้วเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับบวกลบคือทั้งขึ้นและลงนะครับเราเรียนเรื่องความคลาดเคลื่อนมาแล้ว อ่านี่จากเครื่องมือนะครับ อ่าหรือถ้าเราใช้ไม้บรรทัด <laughs> ซึ่งถ้านักเรียนใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมันการวัดแล้ว ให้ได้ค่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันยากมากนะครับมันความคลาดเคลื่อนสูงมากเนี่ย อ่าแต่ถ้าเราสมมติเราใช้ไม้บรรทัดก็จะคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง เซนติเมตรนะครับอ่าโอเค บวกลบนะครับ ตอนนี้ก็บันทึกลงไปตรงนี้ได้ซึ่งผลการทดลองตรงนี้เดี๋ยวเรามาวัดพร้อมๆกันนะครับในวันที่เราเรียนออนไลน์นะครับในวันที่เราเรียนออนไลน์เรามาวัดพร้อมๆกันแล้วก็นักเรียนก็ลองใส่ค่าเข้าไปนะครับครูจะ วัด วัดค่าตรงนี้ให้สดๆเลยนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ผลการทดลองเรื่องความหนาแน่นร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนจะ ทำความเข้าใจได้ได้ละเอียดนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอประโยชน์ของมันคือมันสามารถดูกี่รอบก็ได้ นะครับดูซ้ำกี่รอบก็ได้นะครับ ถ้าการเรียนในห้องบางครั้งอาจจะฟังครูไม่ทันนะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันกับครูยืน สอนนักเรียนตัวต่อตัวเลยครับ ก็อยู่ที่ความขยันของนักเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับขยันแล้วก็ทำความเข้าใจฟิสิกส์ได้นะเป็นนักฟิสิกส์ที่เก่งคนต่อไปสวัสดีครับ